สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันหยุด ของพี่ๆหลายๆคนนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ก็สบายๆครับหลังบ้าน ช่วงนี้ก็พายุเข้าก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ก็มาพูดคุยนะครับ เรื่องผมมี ข้อสงสัยนะครับ ข้อหนึ่งที่ว่าทำไมปืน CZ นะครับ หรือว่าปืนยาวเนี่ย.22ทำไมมันเป็นปืนที่แบบ คนไทยนะครับ หลายคนอยากได้แล้วก็อยากมาสะสมเก็บไว้อะไรประมาณนี้ครับ ก็เห็นที่ผ่านมาก็เห็นหลายกระบอกนะครับ คือปืน CZ เนี่ยก็จะมีมาค่อนข้างที่จะ นานแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่นหลักๆ แล้วก็ 452 455 แล้วก็ 457 อะไรเนี่ยครับ ก็เห็นรุ่น เก่าๆเลยที่ผมเห็นคุณตาข้างบ้านแกก็นั่งเช็ดอยู่ก็โอ้โห ก็นานพอสมควรนะของแกแกก็นั่งเช็ดของแก <laughs> ผมก็เลยว่าเอ้ยมันนั่งคิดดูว่า มันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้มีแต่คนอยากได้นะครับ โอเคนะครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบ ขออนุญาตง่ายหรือเปล่าเนี่ยมันก็ไม่เสมอไปนะบางพื้นที่ก็ยากครับยากจริงนะครับ ยากกว่า ปืนสั้นด้วยซ้ำไปนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ เช่นกันนะครับ ก็คือใฝ่ฝันนะครับ อยากได้จนทุกวันนี้ก็มา ได้มาครอบครองอยู่แค่กระบอกเดียวนะครับหนึ่งกระบอกก็ อยากได้เพิ่มอยู่นะ <laughs> แต่ก็ด้วยกฎหมายแล้วแถวบ้านผมก็ให้ปืนยาวแค่ กระบอกเดียวนะครับเนี่ยปืนดินขับนะครับ ก็ผมก็มีเช่นกันนะครับ ก็เป็นปืน ลูกกรดนะครับ CZ 457 ตัวนี้เป็น CZ 457 นะครับ จากัวนะครับ เป็นลำกล้องยาวสุดแล้วครับ ก็ 28 นิ้วแล้วครับ เป็นลำกล้อง 28 นิ้ว CZ เนี่ยเขาจะมี ลำกล้องหนาลำกล้องบาง 6 เกลียว 12 เกลียวอะไรก็ว่าไป แต่ก็ความแม่นผมว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แล้วครับ ไม่มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ก็ผมก็พูดคุยด้วยนะครับก็ ผมก็มานั่งคิดนะ ว่า มัน น่าจะมีประมาณ 2-3 เหตุผลที่ผมนั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยทำไมคนเขาอยากได้ ก็มาดูนะครับ เหตุผลแรกนะครับ ผมว่ามันเป็นปืนที่แบบ คลาสสิกผมว่ามันคลาสสิกนะครับ ด้วย รูปทรงเขามันเป็นไอ้ท้ายไม้เงี้ยส่วนมากมันจะคลาสสิกอยู่แล้วล่ะครับ พวกท้ายไม้อะมันก็ บางคนเขาไม่ได้ชอบนะพวกไอ้ synthetic พวกอะไรเงี้ยครับก็ชอบพวกท้ายไม้ พอมาใส่ขาทรายเสร็จ ใส่ลำกล้องเสร็จ เนี่ยครับก็ มันก็ ทำให้แบบ <laughs> ดูดีแล้วสำหรับเหมาะกับ คนไทยของเราคือแบบชอบแบบวิถีและวิถี บ้านๆนะครับของคนไทย ก็น่าจะเป็นจุดนี้แหละครับที่ความคลาสสิกแล้วก็ มันแบบ ยังไงครับมันแบบ ทำความสะอาดง่ายไหม <laughs> อะไรประมาณนี้ครับมันก็แบบ ดูแลง่ายคือแบบพอจับเสร็จแล้วก็มันก็ ทำให้แบบเกิดอารมณ์แบบความรู้สึกที่ดีๆครับผมคิดว่างั้นนะสำหรับที่ผมได้สัมผัสมันนะครับ โอเคนะครับข้อแรกข้อ2มูลค่ามันนะครับหรือว่าการที่เราได้มามัน ราคาก็ ไม่ได้แพง เวอร์จนเกินไปนะไม่เหมือนอาจจะแบบ พวกอันชูดอะไรเงี้ยก็ราคาค่อนข้างสูงก็คุณภาพเขาก็คงจะตามนั้นนะครับแต่ผมไม่เคยได้สัมผัสนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่ามันดีต่างกันยังไงนะครับ ก็ราคาอาจจะไม่สูงมากก็ ประชาชนทั่วไปอะไรเงี้ยก็จับต้องได้นะครับ ผมคิดว่าแล้วก็กระสุน พวกกระสุนพวกอะไรนี่ก็ ไม่ถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับที่ว่า จะเอามา ซ้อมเป้าอะไรเงี้ยครับ นะครับ อาจจะเป็นส่วนนี้ด้วยแหละครับก็ว่าอาจจะกระสุน ราคาไม่สูงมากแล้วก็เป็นปืนที่แบบลักษณะแต่ฝรั่งเขาเรียกว่า เป็น long rifle ที่แบบเป็น training gun นะครับเป็นลักษณะของการเอามาฝึกครับ โดยกระสุนที่ว่ามันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ว่า คนไทยเราก็มองจุดนี้นะครับว่ามันเขาก็เลยอยากได้มา ครอบครองนะครับ โอเคข้อ3ปืนพวกนี้มันจะเป็น ระบบ bolt action นะครับ หรือว่า เขาเรียกว่าลูกเลื่อนนะโอเคลูกเลื่อนนะครับเป็นปืนลูกเลื่อนตัวนี้ ผมถอดออกนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะเรามารีวิวเฉยๆก็เป็น bolt action คือดูแลง่ายครับแล้วก็ถอดล้าง ทำความสะอาด ที่คลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับก็ ถอดล้าง ถอดลูกเลื่อนออกมา กดลูกเลื่อนถอดออกมาแล้วก็ล้างลำกล้องล้างลูกเลื่อน ถอดน็อตเราจะล้างตรงไหนก็ได้นะครับมันน่าจะเป็นการบำรุงรักษา maintenance เนี่ยแบบ มันค่อนข้างที่จะง่าย ตรงเนี้ยผมคิดว่า ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่า คนถึงอยากได้มาสะสมนะครับ แล้วก็ ดูยังไงมันก็ไม่เบื่อนะครับดูยังไงก็ไม่เบื่อ แล้วก็อะไรอีกอะ3ข้อละ ข้อ4ก็ ความแม่นโอเคความแม่น บอกเลยนะครับ.22ของ CZ เนี่ยว่า50 เมตร100 เมตรนี่คือแบบ ยิงเป้าเพจพวก2 นิ้วไม่เกิน3 นิ้วนี่ยิง ผมคิดว่ามันไม่ได้ยากมากเกินไปนะครับสำหรับเป้าเพจนะครับ50 เมตรนี่ลูกมะนาวนี่ยังไงก็มีโดนแล้วครับ ถ้าว่าเราฝึกฝนอย่างดีนะครับ ก็น่าจะสบายๆครับส่วน100 เมตรก็สัก2 นิ้ว3 นิ้วอะไรเงี้ยครับ นี่ครับก็ พูดถึง มูลค่ามันกับ ความแม่นมันก็แมทกันนะครับถือว่ามันก็เหมาะสมกัน ตรงนี้ด้วยนะครับก็อาจจะ เป็น สิ่งที่คนไทยนะครับที่อยากได้สะสมแล้วก็ บางคนเขาก็อาจจะไว้ ใช้ในการเฝ้าสวนเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยครับเฝ้าสวนก็เอาจริงๆเราก็ไม่ได้ไปยิงอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็แค่แบบ มีไว้ก็ดีฮะอย่างน้อยพวกโจรอะไรมันก็รู้ว่าเรามีโอเคเขามี ปืนนะอะไรเงี้ย เขาก็ต้องมีเก่งๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับเขาก็รู้อยู่แล้วละครับว่าเรามีอะไรเงี้ยแต่ว่า ต้องเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ขออนุญาตแล้วก็มาขึ้นเป็นใบป.4 ครอบครองแล้วก็ ใช้ ให้ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ คิดว่า น่าจะ 3-4 เหตุผลนี่แหละครับที่ว่า ทำไม คนไทยถึง อยากได้ปืนCZ นะครับ.22นะครับลองไรเฟิลเนี่ยมาครอบครองไว้นะครับ น่าจะ มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ <laughs> ปืนตัวนี้ผมก็ คิดว่าน่าจะเป็น ปืนที่แบบ เก็บไว้คงจะเป็นนั่นแหละครับมรดกครับตอนนี้ผมก็35แล้ว ผมคิดว่าผมจะคงจะเก็บไว้จนโน่นแหละครับ จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตแล้วครับแล้วก็เป็นมอบให้ลูกให้หลานต่อได้นะครับ.22ตัวนี้ครับก็ คิดว่าน่าจะอยู่กับเราเป็น 40-50 ปีแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้ ก็ได้มาแล้วก็ ไม่อยากเสียมันไปนะครับ ถ้าเรา เอาออกไปมันก็ มันน่าจะคิดถึงมันอยู่นะ <laughs> คงจะเก็บไว้นานนะครับก็ให้ลูกหลานก็สืบต่อไปเป็นปืนมรดกได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาแบบพูดกันนะครับสบายๆนะครับ ก็ไม่ได้ <laughs> อาจจะมี อะไรพูดซีเรียสก็อย่าถือสาผมนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับก็เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ดีๆนะครับมาฝาก พี่ๆนะครับน้องๆหรือว่าน้าๆสายล่าทุกคนนะครับมา ชมนะครับแก้เครียดไปเนาะก็ช่วงนี้มันก็มีแต่เรื่องเครียดๆประเทศเราก็ <laughs> อย่างว่าแหละครับโอเคนะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับคลิปนี้คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ว่าแล้วเสียงในทั้งวัน เสียงพ่อเนี่ย